กรมการจัดหางาน สร้างความเท่าเทียมทางโอกาสให้ประชาชนทุกกลุ่ม มีงานทำ มีอาชีพ มีรายได้
ได้ออกมาสักที ไปไหนดีวะ รับสมัครพนักงานล้างรถ สวัสดีครับ คือผมเห็นประกาศข้างหน้าครับว่ารับสมัครพนักงาน
ออกไป ไปหางานที่ร้านเออร์นไป ร้านเนี้ยไม่รับคนมีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติด
ต้องหาคนอีกแล้ว ไอ้พวกคนหน้าเนี้ย ลาออกไปไม่บอกไม่กล่าวเลยสักคำ
พี่ครับพี่ พี่ สวัสดีครับ คือพี่รับสมัครเด็กปั๊มอยู่ใช่ไหมครับผมอยากจะสมัครอะครับพี่
เอออะไรไม่ได้หา
เอ้า ก็เมื่อกี้ผมได้ยินพี่
โอ๊ยไม่เอาไม่เอา แถวเนี้ย ไม่มีใครรับคนติดยาอย่างแกหรอกออกไปเลยไม่ต้องมาเหยียบที่นี่อีก ไป
นี่จ้ะ รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเฮียก็มาแล้วล่ะ
ครับ ร้านนี้แหละเฮียต้องช่วยเราได้แน่ๆ
อ้าวใครมาเนี่ย อ้าวอภัย โหยนี่ ลมอะไรหอบมาเนี่ยแล้วทำไมถึงมาที่นี่ได้ ว่าแต่มาที่เนี่ยมีธุระอะไรหรือเปล่า
สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีสวัสดี
เฮียครับ คือเฮียพอจะมีงานอะไรให้ผมทำหรือเปล่าครับ
โทษทีหน้าอภัยพอดีเฮียเพิ่งรับพนักงานใหม่ไปเมื่อวานนี่เองอะตอนนี้ไม่มีตำแหน่งอะไรให้อภัยทำเลย
เฮียครับคือผมลำบากจริงๆอะครับเฮีย เฮียเฮียจะให้ผมทำงานอะไรก็ได้ครับผมทำได้หมดนะครับนะครับเฮีย เห็นแก่ว่าเราเป็นญาติกันนะครับ
ต่อให้เป็นญาติกันก็ตามอภัยแต่ ก็อย่างที่อภัยเห็นอะ ร้านเฮียกิจการมันไม่ได้กำไรมากมายอะไรอะอีกอย่าง เฮียจ้างพนักงานเพิ่มไม่ไหวจริงๆอภัยเข้าใจเฮียนะ
ผมเข้าใจครับเฮีย งั้นผมลาก่อนนะครับ นะครับเฮีย
สวัสดีสวัสดี สู้ๆนะ
ครับ กุญแจใครวะ กุญแจรถเฮียนี่
นี่เฮีย ไปบอกเขาว่าเราเพิ่งรับพนักงานใหม่ได้ไง เรายังไม่ได้รับพนักงานใหม่เลยนะ และเขาก็เป็นญาติเฮียก็ทำไมไม่รับเขาไว้ล่ะ
เรือไม่รู้อะไรไอ้เนี่ยมันติดยา สมัยก่อนนะเมายาอาละวาดไปทั่วใครเข้าใกล้ไม่ได้เลยจะทำร้ายเขาหมด
หืม
ปล่อยปล่อยกูด้วย ใครใครอย่ามามึงปล่อยกูเว้ยไปปล่อยปล่อยเว้ย
แล้วก็อัวนี่แหละที่เป็นคนจับมันอะเข้าสถานบำบัด
หืย น่ากลัว ไอ้คนที่มันเคยติดยานะมันไม่มีทางเปลี่ยนแปลงตัวเองได้หรอก
ถ้าลือจำไว้เลยนะถ้ามันมาที่นี่อีกนะไล่มันไปเลยไม่ต้องต้อนรับมัน คนแบบเนี้ยไม่ต้องต้อนรับหรอก ขี่ยา
เกือบลืมไปเลย ว่าตอนอยู่ในศูนย์บำบัดยาเสพติด มีเจ้าหน้าที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเว็บไซต์ไทยมีงานทำแล้วก็เว็บไซต์คนทำงาน เขาบอกว่ากรมการจัดหางานมีทั้งงานแล้วก็อาชีพให้เลือกเยอะเลย ลองหางานจากในนี้ดูก็ได้วะ ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ที่ให้ยืมคอมอะ
ยินดีด้วยนะคะคุณธงชัย คุณผ่านการสัมภาษณ์งานตำแหน่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านสันติโฮมค่ะ
สวัสดีครับ
ซื้อน้ำมาฝากค่ะ
ขอบคุณครับ ต่อไปนี้ เราจะตั้งใจทำงานเก็บเงินจะไม่กลับไปยุ่งกับยาเสพติดนั่นอีกแล้ว
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด กรมการจัดหางาน